เบิดมื้อเอาโลด จักแม่นหยัง ฮะจักแม่นอีหยังมึงสั่งอีหยังมาอีกแล้วอีแววเฮ้อมึงสั่งหยังมาอีกแล้วเบิดมื้อเลยมึงนี่ ฮะ โอ้ยกูละงึด สูสิตายเดี๋ยวมื้อนึงสูบ่ได้สอบกันนี่
ประหยัด
สั่งหยังมาแล้วอีกคุณคุณแวว
เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทาง
สามสามแปด
โอ้ยโดนอีกแล้วฉันโดนอีกแล้วคุณแววเอาอีกแล้วคุณแวว เอาอีกแล้ว วันใส่มันยกหลักกิโลมา อันนี้ของมาแตะเศร้าเลยว่าแล้วมันนั่งเฮ็ดหยังมันนั่งเอฟแล้วมึงบ่ต้องก้มหน้าเลยอีแวว สั่งหยังมาอีกแล้ว โอ้ยกูละงึด มันหยังน้อบัดนี้น้อครับ
ดึงได้ไหม
เอาคืน
อาเชแล้ว
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผมเอาซอยกันครับซอยกัน มาลุ้นกันว่าคุณแววเขาสิสั่งอีหยังมาครับ ผมก็ มันหยังน้อบัดนี้คือเป็นเหล็กเนาะบัดนี้เนาะ คือเป็นเหล็กเนาะบัดนี้เนาะ
อะไรอ่ะ
แบบใดนี่
อะไร
แบบ
คืออะไร
อีหยังน้อนี่เนาะคือเป็นขาคือเป็นเหล็กเนาะ
อุ้ย
คุณแววคุณสั่งหยังมาครับ
ราวตากผ้า
โอ้ยสั่งหอดเหล้าตากผ้าอันนี้ก็มีแล้วโอ้ตาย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 กูโอ้ย สะอ่อน โอ้ยขนาดอยู่ในโรงพยาบาลมันก็ยังเบิ่งของอันสีซอบเนาะอีแววกูละเงิดมึงอีหลีวะฮะ มึงเกิดมาเพื่อช็อปอีหลีอีกแล้วโอ้ย สุดยอดเลย สิ่งที่กูบ่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ออกไปข้างนอกกลับบ้านมาแม่งกองโจโก้อยู่หน้าบ้านเลยจักว่ามันหยังในบัดนี้ โอ้ย คุณแวว
แพงเลย
Good morning
มานี่
เอ้า อะไรอีกอะของอะแม่เอ้า
มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะป๊าป๊า
ฮะ โอ้ยอีแวว เอ้ยมาหอดบ้านกูกับพ่อกองเลยอีแววแม่นหยังอีก ฮะ โอ้ยสุดยอดเลยให้ก็บ่ได้แม่เฒ่าอยู่ เอ้ย หลักฐานเห็นเห็นเลย
ของคุณสมฤดี
โทษนะ
หกสิบเอ็ดบาทจ้ะ
หาว่ากูปากเป็นกับพ่อแม่นเนี่ยนี่ เบิดมือเลยมึงอีแววนี่
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขียนแทนให้นะคะ
เอ้ย สุดยอดเลย โอ้ยเงึดคักเงึดแน่อีหลีว่ะ ถูกบ่ทันได้เบิดดอกอยู่เอาอีกแล้วอีแวว
ของลูก
อุ้ย
ของลูก
อย่ามาอ้างเลย แบบไหนอีกนี่ อะไรนี่ ของสองแม่โอ้ยเอาอีกแล้วคุณแวว
ข้างในเป็นสีแดงเลย
ข้างในมันสีแดงมันหยังล่ะบัดนี่
มาดูมาดูก่อนมาดู
จำได้ป่ะว่ามันหยังนี่ โอ
ดู
้ยภาษา
โอ้โห
ภาษาโตะกับสีสั่งมาเนาะโอ้ยเงืดคักว่ะ แม่เว้ย ซ้ำ
ป๊าป๊ามันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว สองชิ้นเลยวันนี้สามชิ้นแล้วนะครับของใครครับ
ไม่อยู่
ของแม่นี่ครับของอีแวว เฮ้ย เป็นยังไงฮะของสั่งมานี่เบิ้งมันบ่ได้มาตรฐานนี่โอ้ยเสียเงินซื้อ
ก็มันจะได้มาตรฐาน ก็มันถูก
อ่ะเป็นได้ละถูกป่ะนี่ บอกบ่ฟังอีแววผู้อยากสิเว้าว่าบ่ มาอีกแล้วอีแววมาอีกแล้วชื่ออะไรครับ
ของ Lazada จ้ะ
โอ้ยของลาซาด้าต่อหน้าต่อตาเลยจักบาทครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดบาทค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
จ่ายให้ด้วย
โอ้
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ.
มันหยังอีก ได้หยังมาอีก มันหยังล่ะ โอ้ยอันที่แล้วก็สั่งมาอันนี้ก็สั่งมาอีกสองอัน มึงจะใส่มือละสามตัวเลยบอกพากันเปื้อนนี่ โอ้ยอีแววเอ้ย ปัดจานบาทมือทีเดียวเบิ่งมันสั่งมา หากองเลยอีแววโอ้ยให้ก็บ่ได้แม่เฒ่าโยงใน หนีบ่ต้องมาเฮ็ดนาอุ้ยมาทะเล่นใส่ ถามจริงแวว ที่สั่งของมาเยอะๆเนี่ย เอาจากความรู้สึกเลยนะเอาตรงๆเลยนะ มันรู้สึกยังไงไหนลองพูดให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ
รู้สึกเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีหยัง
รู้สึกเซอร์ไพรส์เวลากล่องมา แล้วเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะมาแล้วตอนเราแกะกล่องดูเงี้ยเราก็ลุ้นไงว่าเฮ้ยเราสั่งอะไรไปอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบ เหมือนแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ เหมือนแบบว่า ของขวัญมาอะไรอย่างเงี้
ของขวัญอีหยังมันเสียเงินมันสิเป็นของขวัญอีหยังมันสิเซอร์ไพรส์อีหยังบ่เข้าใจ
ย ก็เหมือนแบบ เหมือนแบบว่าพอเวลาของมาปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะรู้ไง แล้วพอเราแกะดู
เอามึงสั่งเองมึงสิบ่ฮู้ปานนั้นน่ะมึงสั่งอีหยังมา
ก็จำไม่ได้ไง
โอ้ยสั่งจนจำบ่ได้อันนี้คือความตื่นเต้นของคนที่ว่า โอ้พอเศร้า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 